บอกไปแล้วนะว่าตอนนี้ไม่ว่าที่ไหนๆเนี่ยเขาก็หันมาปล่อยเงินกู้กันมากขึ้น เหตุผลเดียวก็คือว่าตลาดเงินกู้เนี่ยค่อนข้างจะเติบโตอย่างหนักมาก ประชาชนคนไทยที่เดือดร้อนนะก็จะมีความเดือดร้อนกันแบบทั่วหน้าเหลือเกิน แหล่งเงินกู้ต่างๆก็เลยผุดขึ้นเป็นดอกเห็ด ไม่รวมแม้แต่มิจฉาชีพนะก็เติบโตเป็นเงาตามตัวด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นตรวจสอบให้ดี นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ แล้วคุณเชื่อไหมว่าตอนนี้กลุ่มโลจิสติกต่างๆ ก็มีการคิดแผนปล่อยสินเชื่อออกมาในรูปแบบของสินเชื่อกู้ง่ายรับเงินทันใจ วงเงินที่ให้ก็สูงมากๆนะตอนนี้ที่เห็นก็คือทะลุถึง สามแสน บาท ส่วนในเรื่องของดอกเบี้ยเนี่ยเห็นว่าเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะ แสดงว่ายิ่งกู้เยอะเนี่ยดอกเบี้ยก็จะถูกลง ฉะนั้นปีปีหนึ่งดอกเบี้ยไม่เกิน สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ถูกกฎหมายอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าดอกเบี้ยจะถูกแต่ให้คุณฟังก่อนว่าโลจิสติกของที่นี่เนี่ยเขาคิดแผนนี้ออกมาเพื่อคนไทยจริงๆนะ และในยุคนี้เนี่ยกลุ่มโลจิสติกซึ่งมีมามากช้านานคู่คนไทยมาอย่างไปรษณีย์ไทยเนี่ยเขาก็มีความเจ๋งขึ้นนะเขาก็มีการออกผลิตภัณฑ์อย่างเช่นสินเชื่อ ซี โอ ดี ออกมา ซึ่ง ซี โอ ดี เนี่ยก็จะให้วงเงินที่ค่อนข้างสูงมากๆ สูงสุดก็อย่างที่บอกไปคือ สามแสน บาท จริงๆคุณก็สามารถจะกู้ได้น้อยกว่านี้นะ กู้เริ่มต้นนะเขาจะตั้งอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทก่อน แล้วก็ที่ไฮไปกว่านั้นเนี่ยคุณสามารถสมัครผ่านมือถือได้ด้วย สมัครผ่านแอปพลิเคชันนั่นแหละที่เรียกว่า Wallet as Post คือสามารถจะทำได้เลย เดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะ ก่อนอื่นใครอยากจะกู้เงินกับแอปนี้คุณจะต้องไปโหลดแอปให้เรียบร้อยซะก่อนนะ แอปที่คุณจะต้องโหลดเนี่ยมีชื่อว่า Wallet as Post ซึ่งเป็นของไปรษณีย์ไทยนั่นแหละนะ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งสองระบบเลย ไม่ว่าคุณจะใช้ระบบ Android หรือว่า iOS โหลดได้ทั้ง Play Store แล้วก็ App Store ได้เลย ทำได้ทั้งสองระบบอย่างแน่นอน พอพูดถึงไปรษณีย์ไทยเนี่ยคุณนึกถึงอะไรบ้าง ฉะนั้นภาพรวมของแอปพลิเคชันของไปรษณีย์ไทยอย่าง Wallet as Post เนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของการส่งของส่งพัสดุ การโอนเงินจ่ายเงินอะไรต่างๆ ซึ่งคุณน่าจะรู้นะว่ามันจะเหมาะกับใคร แน่นอนว่าถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือใครที่ชอบส่งของบ่อยๆเนี่ยตอบได้เลยว่าคุณน่าจะมีความเข้าใจอย่างช่ำชองมากกว่า และที่สำคัญเนี่ยถ้าคุณมีการใช้งานที่บ่อยขึ้น มันค่อนข้างสะดวกสบายกว่าจริงๆ แล้วจะบอกว่ามันก็อยู่ในรูปแบบของสินเชื่อหมุนเวียนนั่นแหละ จะเหมาะกับคนเฉพาะกลุ่มจริงๆนะ แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนี้ คุณก็ฟังไว้ก่อนก็ได้ อย่างน้อยเนี่ยวันหนึ่งคุณอาจจะผันตัวเองไปค้าขาย แล้วคุณก็เกิดความร่ำรวยขึ้นมาแบบไม่รู้ตัวเนี่ยมันก็มีอยู่มาก หรือคุณทำงานไปด้วยแล้วก็ เอาอาชีพค้าขายเนี่ยเป็นอาชีพเสริมไปด้วยเนี่ยก็สามารถทำได้ รูปแบบของสินเชื่อหมุนเวียนเนี่ย คือคุณมีวงเงินไว้สามารถใช้ได้แบบตลอดเวลาที่คุณต้องการจริงๆ พูดให้ชัดๆเลยว่านี่คือสินเชื่อ ซี โอ ดี จากไปรษณีย์ไทย ซี โอ ดี นี่ก็หมายความว่า Cash on Delivery นะ หรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยจริงๆก็หมายถึงว่าเป็นบริการเก็บเงินปลายทางนั่นเอง ฉะนั้นจะบอกว่าเวลาที่ไปรษณีย์เนี่ยไปส่งของกับลูกค้าของคุณ ก็จะมีการเก็บเงินจากลูกค้าใช่ไหม เงินนั่นแหละก็จะเข้ามาสู่แอปพลิเคชันที่เรียกว่า Wallet Explore ของไปรษณีย์ไทย ซึ่งจะบอกว่าแอปนี้แอปเดียวเนี่ยสามารถจะจ่ายโอนคืนรับเงินคือทำอะไรได้หมดแบบครบจริงๆ แล้วไม่ว่าคุณประกอบอาชีพอะไรอยู่ คุณก็สามารถจะขอสินเชื่อ ซี โอ ดี จากไปรษณีย์ไทยได้ทุกคนนะ ไม่ได้มีการแยกแยะ แต่ว่าคุณเองเนี่ยก็อาจจะต้องมีการเปิดใช้งานระบบ ซี โอ ดี หรือมีการรับฝาก ซี โอ ดี มาแล้วเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งปี คุณถึงจะเป็นผู้โชคดีนะ ที่จะได้รับคำเชิญให้มาสมัครขอสินเชื่อตัวนี้ ซึ่งสินเชื่อตัวนี้เป็นสินเชื่อหมุนเวียน สินเชื่อหมุนเวียนแบบนี้เนี่ยมันค่อนข้างดี เคยพูดไปบ่อยมากเลยคือว่า คือถ้าคุณไม่ใช้คุณก็ไม่ได้เสียดอกเบี้ยอะไร คุณสามารถจะใช้ได้ยามฉุกเฉิน คุณจะปล่อยวงเงินให้มันนอนนิ่งๆอยู่แบบนั้นก็ได้ เวลาคุณจะใช้ คุณก็เอามันออกมาใช้ คุณก็เสียดอกไป สมัครผ่านแอปได้เลยนะ ค่อนข้างจะง่ายมากๆ คือยื่นกู้แล้วคุณจะผ่านไม่ผ่านเนี่ย ยังไงคุณก็ลองดูก่อน เงินเมื่อคุณได้รับการอนุมัติจะเข้าเท่าไหร่ จะเข้าเมืองมาเมื่อไหร่ การพิจารณานานไหมไอ้แบบนี้คุณไม่ต้องไปรู้อะไรมากหรอก เดี๋ยวไปรษณีย์ไทยเนี่ย เขาจะเป็นคนแจ้งคุณเอง การรอพิจารณาการรอเงินเข้า อาจจะต้องใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะ ฉะนั้นสิ่งที่แนะนำได้ คือถ้าคุณอยากจะสมัครจริงๆเนี่ย อยากให้คุณสมัครตามวันแล้วก็เวลาที่เป็นเวลาทำการเนี่ย มันจะดีที่สุด คร่าวๆก็จะประมาณนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ